สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมมาร์คนะครับกับช่องกินกับยูครับวันนี้เรามาอยู่กันในเมนูหมูกรอบทอดกระเทียมนะครับร้านตามสั่งเจ้าประจำของผมเองนะครับมาครับมาลุยกันเลยครับเมนูนี้ครับจุกๆเลยครับเพื่อนๆมาครับลุยกันเลย ขอคำแรก อ๋อหมูกรอบเน้นๆ อร่อยมากครับเพื่อนๆ ครับผมกาแฟโบราณเจ้าเดิมครับ อ้าวหวานมันมาก ครับผมก็หมดกันไปแล้วนะครับกับเมนูหมูกรอบทอดกระเทียมนะครับ โอ้เสร็จโอ้เสร็จสักทีเสร็จ ครับผมหมดกันไปแล้วนะครับกับเมนูหมูกรอบทอดกระเทียมนะครับจุกๆเลยครับเพื่อนๆหมูนี่กรอบมากอร่อยมากครับมาดูกันต่อนะครับว่าคลิปหน้าผมจะพาเพื่อนๆไปทานอะไรอีกนะครับผมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์แนะนำได้นะครับว่าอยากให้ผมทานอะไรสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับผมมีความสุขมากๆเลยครับผมบ๊ายบาย มูหลาน ค่ะบ๊ายบาย